ยอดเรื่องเรื่องแต่อยู่ในส้วมไม่ใช่ กี้แหละ คำว่าทองไงโต้มึงต้องจำนึกทองมันเป็นของแต่เรื่องอารามสวยเส้นประทัดเมืองนครยอดใกล้แกยอดทอง เรียนกินตีร้อยว่าเปื่อนยุ่มดีเรียนเคยมอทอง กรวยแกกรวยตีร้อยว่าเปื่อนก้มทอง ยามองตีก็ใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่ากรวยทอง กันดิดตีว่าดังว่าเปื่อนตาทอง คำว่าทองตุกประการนี้มีความหมายหมอแล้วดีเพ่คำว่าทองนี้หมอทองนี่ดีเป็นเออ ก็ที่เมียมึงไล่ปัวแต่ดอกทองมันดีกันนะนะ ที่เขาลือกันทั้งหมู่บ้านนะ ไม่ใช่นั่นแล้วก็ปูว่าบ้า ต้องเหินกันลุยใช่มึงไม่ยกมาเปรียบเทียบอ่ะ ต้องดีเป็นนะจัดเปรียบว่า ต้องดีเป็นในอันแม่มึงตายไม่ใช่ปูปลองตองเหรอ เวลาก็ปูปลองตองยิกวิ่งประดวนหน้าตาย อย่าเล่นว่าคุณน้อง ที่จีบยิงอย่าแหนมหัวโยมันติดใส่น้ำยาง ผมไม่ต้องนะป้าไปใส่น้ำยางจอยเป็นร้อนนะ เป็นร้อนให้ดีแต่ต้องเป็นร้อนให้ดีนะ เป็นร้อนให้ดีนะ เฮ้อู้ร้อนนี่แตงมัน อู้ร้อนนี่จะวิ่งมันระวังนะรู้จักกูจะเร็วกันนะก็ใช่ไหม ตั้มปวดได้มีแก๊งมาแต่น้อย เออ กูจีบยิงกูตื้อว่ากูมีเจอที่ดีแกมีเออทองเห็นกูจะยิงไม่จบมึงจะย่อยเลย ย่อก็ไม่มีบุคคลเจอก็ไม่เป็นบุคคล แก้วเจอ ว่าแก้วมันดีนะทองแก้วไว้เดินทองแก้วนินจินดาไอ้นี่แก้วจอกนี่ก็มึงแก้วจอก แก้วจอกพอแตกออกก็เรียกไอ้เบือง ไอ้เบืองเอ๋ย มันกับกูอยากไอ้เบือง บอกแม่มึงกันเวลาเดินหน้าบ้านนั้นใจเกลือไอ้หน้าหน้าอิดสวยไอ้เบืองแน่แต่งตีนเนาะ ว่าได้เพื่อก็เปิด จริงโลยไตไปไอ้ลูกออกมากูแต่งงานตัว ไม่กับน้องเจ้านี่กูจบไปตื้ออยู่กันได้ใบนี่เออ แต่อยู่กันในใบไอ้โต้นี่กูไม่พาหยัดแม่เกี้ยว เคยไอ้โต้เกี้ยวกี่ไตกูไม่กบเลย มันนกได้เหลืองแต่ว่าวันนั้นมึงว่ากูไปนั่งคราวตัดผมปักพวกกันเสียห้าคน ห้าคนไปนั่งคราวตัดผมตีรันตัดผมไอ้โต้ไปคนลั่งเปือนได้ตัดโกนเปือนเลยใช่ไปออกเลยไปออกโบเราเลย ไปแต่ต้องว่าโบรูไปเลยตอนนู้นวะมันเราก็ได้หูเรื่องตัวเดียวยาวแต่ต้นมากวะ แม่มพอก็ไปเม็ดไอ้โต้คิดน่าจังตัดให้กูก่อนตัดให้กูก่อนวะ เห็นวันนั้นลบมาว่ารกมา เพื่อตู้วันนั้นนั้นกูตื้อว่าออกติดหลัด ช่วยไปถึงกูใจเป็นดื่มนะ หัวไปเลยแต่วันเรารถจุนไตก็จ้องซบ จะใจไม่ได้ตัดตัดกับเลยนายจังไปเลยแต่กัน แม่มีรุ่นเองก็ไม่ไหวกู ออกลาดากับมันดีมันผิดพลาด คือ ทำพอได้กี่ยกแกงอีเป็นนายกน้อยเดี๋ยวอยู่มันเปรตตอนเนี้ยคุณกูกับมันผิดทิศไม่ใช่แตกต่าง ฮันเออ ถ้าผิดทิศเจอกูกับเจอผิดทิศก็ไม่แตกต่างมึงเจอเปลืออภิโต ท่านนายกอภิโถเออ ไม่อภิตั้งกันล่ะ ท่านอภิโถเออร้อยท่านอภิโต นำคุณก็แตกไกลกันมาผิดทิศกู นำคุณนำผิดทิศเจอได้ก็วิชาชีวะ เดี๋ยวก็มึงจีบเด็กอาชีวะ แรงจำนวนไปจะบูดรู้ คนเป็นนายกมันจะเป็นนายจริง คนเป็นนายกได้ต้องแก้ปัญหาได้ทีนี้ปัญหาที่แก้ก็ต้องแก้ตรงจุด แก้ปัญหาตกจุดไม่ใช่แก้หายแก้หายนี่แก้ปัญหาตกจุด แก้ตกจุดนี่เกิดอะไรอย่าสู้กันนะ แก้ตกจุดเออแก้ไม่จุดก็ปวดมันคลุกเอาเม็ดนะ แก้แก้แล้วก็แก้จุดนะ เล่นไงปั่นไปอยู่ปะนั้น เออมันกันเล่นไม่จีบยิงน้อยแต่อยู่ที่นั่น เกลือนตั้งเป็นนะจะรู้จักเรื่อง บูจีบยิงน้อยเดี๋ยวใจกูจีบยิงไม่ได้ ถ้ากูได้กับน้องเจ้านี้มึงได้นางรำอยู่แล้ว น้องดาวเรื่องจะเป็นดาวกลางใจของปีทอง แต่ว่ากูว่าไม่มีตังค์ แต่แม้ถ้าเป็นเปล่าตายนั่นเนี่ยมึง ไม่มีตังค์อ่ะ ไม่มีตังค์เลย เออ กูถือว่าใต้ต้องได้กับน้องดาวเรื่องแต่ทำใจให้กูทำใจให้ทำปลื้อนี่ กูนอนไหนตีบก็ได้